ไอ้บอสกำลังม่อสาวอยู่ คุณต้องช่วยกันกดไลค์เพื่อให้บอสเลิกม่อสาว ภายใน 10 9 8 7 6 5 ไม่ต้องกดแล้วเพราะไงไอ้บอสมันก็หม่อสาวอยู่ดีวู้ฮู้แต่กดให้หน่อยก็ดีนะ จะได้เป็นกำลังใจนะครับงูงี้มาดูคลิปเลย เอาเลยครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทางเกมของ Minecraft นะฮะ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดในเวอร์ชัน 1.6.4 นั่นเองนะครับผมจะเป็นไงก็มาดูกันเลยนะครับในคืนแรกนะฮะ โอเค ตัดไม้ตัดไม้ เฮ้ยน้ำมันไอ้บอสนี่หว่า อยากได้เสื้อผ้าแบบไอ้บอสจังเลยว่ะเสื้อผ้ามันสวยนะเพื่อนนะเยอะอยากได้มากเลยอ่ะต้องไปถอดเสื้อผ้ามาหน่อยแล้ว ไปเลยดีกว่าไป ค่อยๆย่องไปเดี๋ยวมันเห็น เอ้ยตัดต้นไม้ดีกว่าทุกคน คือแบบเราเริ่มมาต้องตัดต้นไม้ใช่ไหมเฮ้ยน้ำมันไอ้เกย์สองคนนี่หว่า ไม่นะ มันจะไล่ตุยตูดเราแล้ว ไม่ วิ่งหนีเร็วหนีมัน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 มันมาแล
จะไปไหนจะไปไหนจะไปไหนมานี่มานี่จะไปไหน จะไปไหนมานี่มานี่มานี่ไม้สาวเสื้อนี่มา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 นี่
้ว หนีมัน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 เข้าเซลล์เซล
มานี่จะไปไหน มา
เฮ้ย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 โอ้ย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 ดีนะเรามีไอดีแท้
เอ้ยทำไมเข้าไม่ได้อ่ะ อยากเข้ากับมันน่ะเออใช่แล้วเพื่อนทำไมเราเข้าไม่ได้อ่ะ
ก็นายไม่มีไอดีแท้ไงนายจะทำได้ยังไงล่ะ
แล้วพวกเราจะหาจากไหนอ่ะ
อยากมีไอดีแท้กันเหรอ ซื้อจากร้านนี้เลย ร้าน DNZSHOPz
เร็วไปหนุ่มเร็วไปหนุ่ม
ร้าน DNZSHOPz ไม่ว่าจะเป็นสินค้าต่างๆ ราคาสินค้าต่างๆ โปรโมชั่นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอะไรตั้งแต่ คุณสามารถมาสอบถามแอดมินได้ที่ส่งข้อความนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นผ้าคลุม Optifine ปีก Minecraft Account มือ1 Minecraft Account มือ2หรือไม่ว่าจะเป็นผ้าคลุมไอดีแท้ราคาถูก ปีกมังกร หรือไอดีแท้มือ2ที่สามารถเปลี่ยนได้ทุกอย่าง คุณก็สามารถเลือกซื้อได้ที่ร้านนี้เลยโดยวิธีการสั่งซื้อก็คือกดส่งข้อความ ก็จริงๆ ตอนแรกก็มีกดให้เริ่มต้นใช้งานแหละแต่กดไปแล้ว เอาละเมื่อคุณกดแล้วเขาจะตอบสวัสดีครับคุณ BossLP สินค้ามีอะไรบ้างครับเราก็ต้องถามว่าสินค้ามีอะไรบ้างครับ เราสามารถกดเช็คเครดิตได้ที่นี่ แต่ว่าไม่ต้องเช็คหรอกเอาเช็คหน่อยก็ได้ เช็คเครดิตไปแล้วบวกหนึ่งไม่โกงนี่บวกหนึ่ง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 ว้าวยอดไปเลยนะ เอาละคือมันจะเด้งมาทำไมล่ะเฮ้ยนี่แหละครับนี่คือสินค้าที่เรามีไอดีแท้เปลี่ยนได้ทุกอย่างไอดีแท้30 บาทเท่านั้นเปลี่ยนได้ทุกอย่างครับทุกคนรวมโปรโมชั่นนะยกเว้นเมลนะผ้าคลุม400 บาทเท่านั้นปีมังกร150 บาทเท่านั้นและนี่คือสินค้าที่เรามีในนี้ทั้งหมดเช็คเครดิตร้านก็ได้ติดต่อให้มินก็ได้สินค้ามีอะไรบ้างก็ได้คุณสามารถกดสั่งซื้อได้ที่นี่เลยเอาล่ะสมมติเราจะซื้อไอดีแท้30 บาทก็ได้ไอดีเปลี่ยนเมลได้ครับกดไปแล้วกดมาแล้วเนี่ยเราก็สามารถดูรายละเอียดได้เลยไม่ว่าจะเป็นราคา30 บาทได้แท้มือ2เปลี่ยนเมลไม่ได้เราเดินไม่สามารถกู้กลับได้ประกัน3 ชั่วโมงมีประกันนะจ๊ะใจเย็นนะ เลขบัญชีร้าน แล้วคุณก็สามารถโอนได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับ เมื่อคุณโอนแล้วคุณก็สามารถจะได้ ID แท้ไปเล่นกันได้เลยนะครับกำลังโอนครับ แล้วก็คุณก็ส่งหลักฐานไว้ที่นี่ โอเค คุณก็ได้ ID แท้มาใช้กันแล้ว จะได้ไม่เหมือนสตีฟพวกหน้าโง่พวกนั้นที่ไม่สามารถเข้ามาทำอะไรผมได้ <laughs> อย่าลืมมาใช้บริการร้าน DNZ Shop กันนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพจ กดติดตามกดไลค์เพจให้ถึง 1,000 ไลค์จะมีการแจก ID แท้ 1 ID เลยนะครับนะ ร้านให้ 1 ID ผมให้ 1 ID แล้วกันนะ ก็เป็น 2 ID แล้วกันนะ โอเคแบบรวดเร็วทันใจวัยรุ่นชอบจะได้ไม่ต้องแบบโอ้ยพี่บอสทำคลิปนานจังเลยอะครับอย่างงี้นะโอเค กดไลค์เพจ 1,000 ไลค์แจก 2 ID ร้าน 1 ผม 1 ผมแจก ID แท้เปลี่ยนเมลได้ด้วย โอเค ไปแล้วกดไลค์ก่อน นี่กดไลค์อ่ะเดี๋ยวกดไลค์โอเคเนาะเอามันเด้งมันกดไม่ได้กดไลค์แค่นี้ คุณก็มีสิทธิ์ลุ้นรับ ID แท้แล้วแค่นี้ ไปก่อนนะจ๊ะ